สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลมาห้าคู่มาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะครับทั้งห้าคู่ในวันนี้เราจะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกทั้งห้าคู่เลยนะครับซึ่งห้าคู่ก็จะมีบอร์นมัธนะครับวันนี้จะเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เซาแธมป์ตันครับจะเจอกับนิวคาสเซิ่ลอาร์เซนอลครับจะไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันนะฮะลิเวอร์พูลวันนี้จะเจอกับอิปสวิช ทาวน์แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนในวันนี้นะครับแมนซิตี้วันนี้จะเจอกับเชลซีซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกในคู่ของเดอะเชลซีบอร์นมัธนะครับวันนี้จะเปิดสนามวิทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติงแฮม ฟอเรสต์คู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับเป็นฝ่ายต่อนะต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ฝั่งบอร์นมัธต่อที่ราคาปอปาเช่นเดิมนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับบอร์นมัธครับรองอันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้ไปห้าเกมนะฮะมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนเทียบกันกับฝั่งฟอเรสต์ที่รั้งอันดับที่สามแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบสามเสมอห้าแพ้ไปสี่เกมมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝั่งบอร์นมัธนะครับเอาชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดซึ่งห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับก็ฟอเรสต์ไม่เคยเอาชนะบอร์นมัธได้เลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับเป็นฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบอร์นมัธชนะมาสามแล้วก็เสมอไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บอร์นมัธบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิ่ลมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งส่วนฝั่งฟอเรสต์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดฟอเรสต์ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับฟอเรสต์ชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แธมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองซึ่ง line up ที่คาดการในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีอีเลียนซาบันยี่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นไลอันคริสตี้จะเล่นคู่กับไทเลอร์อดามนะครับส่วนสามตัวก็จะมีอองตัวเซมิโยจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็เดวิดบุ๊กส์หน้าเป้าก็จะวางดังก็ออัตราจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับก็จะมีนิโคลามิลินโควิชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็ยังคงจะเป็นเอเลสแอนเดอร์สันจะเล่นคู่กับไลอันเยสนะครับส่วนสามตัวรุกก็จะมีแอนโทนีเอลังกามอร์แกนกิบไวแล้วก็นิโคลัสโดมิงเกสหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างคริสวูด จะยืนหน้าเป้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ทั้งสองทีมก็เป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่อย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้บอร์นมัธก็เป็นอีกหนึ่งทีมขวัญใจนักลงทุนเลยนะบอร์นมัธจากห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็มีทำเงินได้ทั้งห้าเกมรวดเลยเรียกว่าบอร์นมัธก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ช่วงนี้นะครับพาตีบวกได้เห็นๆเลยนะเทียบกันกับฝั่งฟอเรสต์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่พาทำเงินเช่นเดียวกันนะฟอเรสต์เนี่ยทำเงินได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็ฟอเรสต์ก็ไม่แพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดด้วยส่วนเกมที่น่าสนใจของฟอเรสต์ก็จะมีเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลนี่แหละเกมเนี้ยฟอเรสต์ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ของบอร์นมัธนะเป็นเกมที่ทั้งเสมอกับเชลซีบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลถือว่าบอร์นมัธเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ประมาทไม่ได้จริงๆครับแต่เรทเปิดมาวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธเป็นฝ่ายต่อโอเคแหละถึงแม้ว่าชั่วโมงนี้บอร์นมัธจะฟอร์มดีมากๆแล้วก็สถิติทุกๆอย่างเนี่ยเทไปทางฝั่งบอร์นมัธหมดเลยนะแต่ว่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยฟอเรสต์ก็ยังคงมีดีอยู่ฟอเรสต์อยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจเช่นเดียวกันบวกกับฤดูกาลนี้นะครับขุมกำลังของฟอเรสต์ก็ลงตัวในหลายๆตำแหน่งเกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างฟอเรสต์จะเอาอยู่และคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าป่านอตติงแฮม ฟอเรสต์อย่างน้อยๆจะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรง เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้ก็เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะฮะต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่นิวคาสเซิลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเซาแธมป์ตันเนี่ยอยู่จมบ๊วยของตารางนะครับรั้งอันดับที่ยี่สิบแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปถึงสิบแปดเกมนะฮะมีอยู่หกคะแนนเทียบกันกับฝั่งนิวคาสเซิลที่อยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ไปหกเกมมีอยู่สามสิบแปดคะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นฝั่งนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะเหนือฝั่งเซาแธมป์ตันได้เรียบจากห้าเกมหลังสุดเลยนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการเซาแธมป์ตันครับชนะมาหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซาแธมป์ตันนะฮะแพ้กับฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์สามต่อสองส่วนฝั่งนิวคาสเซิลฟอร์มห้านัดหลังสุดนิวคาสเซิลนะครับชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลสะดุดแพ้ให้กับบอร์นมัธคาบ้านไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วน line up ที่คาดการในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แนวรับก็จะมียันเบเรกจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีมาตุสเฟรนันเดสและซิโอโกชุกวัวแล้วก็โจอาริโบคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอดัมอาร์มสตรองจะเล่นหน้าคู่กับพอลโอนุอาชูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับนิวคาสเซิลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเฟเบนแชร์นะฮะจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนก็จะมีบูโน่เกมาลัสซันโดโตนอรี่แล้วก็โจเอลินตันสามตัวลูกก็คาดว่าจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์เอซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับเทียบจาก line up นะก็วันนี้ฝั่งเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันคาดว่าน่าจะมาเล่นรับและรอสวนกลับนะส่วนฝั่งนิวคาสเซิลแน่นอนครับมาชุดนี้ถือว่าเป็นชุดจัดเต็มของนิวคาสเซิลณชั่วโมงนี้เลยนะครับทั้งสามกองกลางหรือว่าสามตัวรุกเนี่ยชั่วโมงนี้ถือว่ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มหรือกำลัง top form กันเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันรอดยากจริงๆด้วยผลงานของเซาแธมป์ตันที่ย่ำแย่จริงๆครับสวนทางกับฝั่งนิวคาสเซิลที่ผลงานดีวันดีคืนถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนิวคาสเซิลจะไปแพ้กับบอร์นมัธที่สนามของตัวเองมานะแต่ว่าเกมนี้ฟุตบอลโคโลเกตนะครับความมั่นใจของเซาแธมป์ตันแตกต่างจากนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งนิวคาสเซิลทีมเยือนต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งยังไงซะผมก็ยังมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากนะฮะแต่จะยิงไม่ได้สองได้ไหมเนี่ยตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยด้วยความที่เซาแธมป์ตันเกมรับย่ำแย่จริงๆเกมนี้ผมมองว่าจะเป็นนิวคาสเซิลจะบุกมาเก็บชัยชนะและไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์วันนี้จะเปิดสนามโมลินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแข็งกับเรื่องนะเรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับวูฟกำลังอันดับที่สิบเจ็ดนะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสิบสี่เกมมีอยู่สิบหกคะแนนเทียบกันกับฝั่งอาร์เซนอลที่รั้งอันดับที่สองแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้ไปสองเกมมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นอาร์เซนอลเก็บชัยชนะเรียบจากห้าเกมหลังสุดเลยนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการวูฟชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วูฟนะครับแพ้ให้กับเชลซีไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะดินาโมซาเกร็บในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งถ้าเรามาส่อง line up ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งวูฟเจ้าบ้านคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีซานเตียโกบูเอโนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นชาวโกเมสนะจะเล่นคู่กับอังเดนะครับโดยที่ตัวรุกสองตัวนี้ก็จะมีมาติอุสคุนยาจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับกอนซาโลโกเอเดสหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางยอร์เกนสตาราเซน จะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะแนวรับก็จะเป็นกาเบรียลมากันเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีเดแคนไรท์มิเกลเมเรโนแล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นกาเบรียลมาติโนรีไคฮาเวตแล้วก็เลนโดทอสซานะครับเทียบจาก line up เนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับอย่างที่บอกครับผลงานของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับฝั่งวูฟเนี่ยก็ถือว่าผลงานที่ผ่านมาช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยจะสวยนะโดยที่วูฟแพ้มาสองเกมติดต่อกันเป็นการแพ้กับนิวคาสเซิลไป สามศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับเชลซีไป สามหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลผลงานช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับสี่เกมหลังสุดของอาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเสมอไปสองแล้วก็ชนะไปสองเกมโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลเอาชนะซาเก็บมาได้เนี่ยก็ถือว่าเกมเนี้ยอาร์เซนอลกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งเลยเปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับส่วนตัวเกมนี้ผมมองว่าฝั่งวูฟรอดยากจริงๆด้วยสถิติทั้ง head to head ผลงานที่เคยเจอกันเนี่ยอาร์เซนอลมักจะเอาชนะวูฟแล้วก็มักจะเอาชนะแบบกินราคาได้ด้วยบวกกับผลงานการเล่นในบ้านของวูฟฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับจากสิบเกมเนี่ยชนะคู่แข่งได้เพียงแค่สองเกมเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะในบ้านเนี่ยยิงได้สิบสี่แล้วก็เสียไปถึงยี่สิบสามลูกก็ต้องยอมรับว่าผลงานของวูฟเนี่ยยังคงเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยเรทเปิดมาอย่างที่บอกครับเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งเกมนี้ผมอ่านว่าจะเป็นอาร์เซนอลจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่ที่น่าสนใจในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวอิปสวิชทาวน์คู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ราคาค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรนะครับเรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาสองลูกครึ่ง ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคาสองลูกครึ่งนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้นำจ่าฝูงอยู่นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่ห้าสิบคะแนนเทียบกันกับฝั่งอิปสวิชที่รั้งอันดับที่สิบแปดนะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ไปสิบสองเกมมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้ก็เจอกันห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งอิปสวิชเอาชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่อิปสวิชเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการลิเวอร์พูลนะครับชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะลิวในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนฝั่งอิปสวิชฟอร์มห้านัดหลังสุดอิปสวิชชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิปสวิชนะครับเปิดบ้านแพ้ยับให้กับแมนซิตี้ไปถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับส่วน line up ที่คาดการในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะมันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะแนวรับก็จะมีเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์จะเล่นคู่กับไลอันกาเวนแบ็กสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นโคดี้กักโปโดมินิกโซบสไลแล้วก็โมเมซาร่าหน้าเป้าก็คาดว่าจะเป็นลุยดิอาสจะยืนหน้าเป้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งอิปสวิตคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีดาราโอเชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเวสเบิร์นนะฮะจะเล่นคู่กับลิฟเดวิดโดยที่คู่มิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นเยนลิสคายูเต้นะจะเล่นคู่กับแซมโมซี่กัปตันทีมหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าฟอร์มฮอตอย่างเลียมดีแลบจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ก็ผมมองว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่ามองมุมไหนนะลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าชัดเจนบวกกับลิเวอร์พูลนี้กลับมาใช้ผู้เล่นชุดหลักหลังจากที่เกมที่แล้วลิเวอร์พูลก็มี rotation ให้เห็นไปบ้างเรียกได้ว่าทั้งซาร่าทั้งกักโปแล้วก็หลุยอาสวันนี้พร้อมประจำการเป็นสามตัวรุกบวกกับมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ค่อนข้างเจาะลงตัวของทัพหงแดงไปอย่างมากก็จะเป็นแม็กลิเตอร์กับกาเวนแบกแน่นอนครับผมอ่านว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างอิปสวิตรอดยากจริงๆเรียกได้ว่าสามแต้มวันนี้ลิเวอร์พูลไม่พลาดอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยิงเกินเลยราคาที่ต่อรองหรือเปล่าแต่ถ้าเราไปดูเกมรับของอิปสวิตในเกมที่เจอกับซิตี้เกมนี้ผมอ่านว่าอิปสวิตเนี่ยน่าจะยับเยินอีกหนึ่งเกมนะครับเรทเปิดมาราคาก็แรงอยู่นะราคาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาสองลูกครึ่งแต่ถ้าเป็นขุมกำลังชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลจาก line up ที่ออกมาในวันนี้ผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะยิงทะลุเป้าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลไปรอลุ้นเม็ดที่สามฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายในคู่บิ๊กแมตช์ในคู่ของแชมป์เก่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะเจอกับสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทราคาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ทุกๆสำนักราคาขยับลงนะครับราคาขยับลงมาที่ซิตี้ต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตรงนี้ราคามาอยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับแมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ไปหกเกมมีอยู่สามสิบแปดคะแนนส่วนฝั่งเชลซีอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้ไปสี่เกมมีอยู่สี่สิบคะแนนนะครับผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้เอาชนะไปได้สามนัดแล้วก็เป็นการเสมอกันไปสองนัดโดยที่ห้าเกมหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับฝั่งเชลซีไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เชลซีนะฮะเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการซิตี้ครับชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิตี้นะครับไปแพ้ให้กับเปแอสเชไปด้วยสกอร์สี่ต่อสอง ก็เป็นรายการแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งเชลซีนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเชลซีชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับส่วน line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีจอห์นสโตนนะฮะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นบากาโดซิวาจะเล่นคู่กับมาเตโอโควาซิชส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นแจ็คเกลิตเควินเดอบอยแล้วก็ฟิลโฟเดนหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งเชลซีคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะแนวรับก็จะมีเลวี่โควิลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็ยังคงจะเป็นมาเซตไคเซโดจะเล่นคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะมีโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์แล้วก็เจดอนซันโชหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางนิโคลัสแจ็กสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ทั้งสองทีมจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่วันนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจและน่าดูเป็นอย่างมากฟอร์มของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับซิตี้ก่อนหน้านี้ฟอร์มกลับมามีทรงแล้วก็ฟอร์มกลับมาดูดีแต่ว่ามาในเกมล่าสุดที่เกมเมื่อกลางสัปดาห์เป็นซิตี้ไปแพ้ให้กับเปแอสเชมานะส่วนเชลซีไม่มีเกมกลางสัปดาห์เรียกได้ว่าเชลซีได้พักมาเต็มๆนะครับแล้วก็ผลงานของเชลซีในรอบหลังๆเนี่ยถือว่าเชลซีทำผลงานได้ดีจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยเชลซีนะฮะแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เป็นสี่เกมหลังสุดเชลซีไม่แพ้ใครมาเลยนะครับมีเสมอไปสองแล้วก็ชนะไปสองเกมเรทเปิดมาในวันนี้นะครับเป็นฝั่งซิตี้ต่อที่ราคาประปาราคาไหลลงจากซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงทราบผมมองว่าด้วยความที่ทั้งสองทีมคู่นี้นะครับค่อนข้างจะสูสีกันบวกกับเกมที่แล้วซิตี้ใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะเรียกได้ว่าเกมนี้ฝั่งเชลซีสดกว่ามากผมมองว่าตรงนี้แหละจะเป็นข้อได้เปรียบของเชลซีนะส่วนฝั่งซิตี้ได้เปรียบแน่นอนครับจากการที่ได้เล่นในบ้านก็ไม่แปลกที่จะเป็นฝั่งซิตี้เป็นฝ่ายต่อแต่ด้วยความที่ทั้งสองทีมนะถือว่าสูสีกันเป็นมากเชลซีก็มีดีในเกมรุกแล้วก็ในเกมสวนกลับผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างเชลซีจะเอาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สิงห์บลูเชลซีอย่างน้อยๆเนี่ยจะบุกมายันเสมอไปได้ฟันธง ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับบอร์นมัธกับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ฟอเรสต์คู่ที่สองเซาแธมป์ตันกับนิวคาสเซิลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนิวคาสเซิลต่อที่ราคาลูกก็ลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นิวคาสเซิลคู่ที่สามวูฟกับอาร์เซนอลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลทีมเยือนต่อที่ราคาลูกก็ลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เซนอลคู่ที่สี่ลิเวอร์พูลกับอิปสวิช ทาวน์นะครับคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาสองลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและคู่ที่ห้าแมนซิตี้กับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เชลซี กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้แล้วนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ